Try to tell you no, but my body keeps on telling you yes. Try to tell you stop, but your lipstick got me so out of breath.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และนี่ก็คือรายการ Xcrosz Cast Gaming นะครับ ผมอยู่กับผม Xcrosz และ h o k a s e b o นะครับ อยู่กับ Resident Evil 5 นะครับ การทำ Play to Part ที่ 8 นะครับผมเป็นรอบที่
โอ้
2 ที่เราเข้ามาตรงนี้นะครับ จริงๆ Render ทำซับอะไรให้อ่านเรียบร้อย แต่ไฟล์หายผมเผลอไปกดลบนะครับ
ไอคิวกระสุนอ้าว cutscene
มี cutscene เล็กน้อย ไอเคจะมาแดกเชื่อกูเปล่า
เงียบ
<laughs>
เฮฮาจังเลยอันนี้คิวกระสุน
ไหน
กระสุนพลอยอ่ะปืนพกอ่ะเอาไปเลยอะ
กระสุนปืนพกเหรอ
เยี่ยม
เยี่ยม
เอ่ม
ตอนนี้เดี๋ยวจะบอกภารกิจของเราคร่าวๆตอนนี้นะครับ เราจะต้องเปิดสะพานฝั่งนู้น สะพานอยู่นู่นนะครับ แต่พอเราเดินลงไปแล้วเนี่ยสะพานมันจะเปิดขึ้นเอาชิบหายโดนเห็นเลย
คิวตัวเนี้ยเก็บให้หน่อยดิ
ไหน
บนป้อมอ่ะชี้เป้าไว้ละ
โอเค เยี่ยม เล็งเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนลงไปนอน
เยี่ยมเอ่ม
บูเลย
บูไปเลยอ่ะ
บูไปเลย
เออฟันกล่อง
ขอบอกข้อมูลเพิ่มเติมหน่อย พวกนี้ชื่อเป็นชนเผ่านิปายานะครับ เป็นชนเผ่าพื้นเมืองของประเทศนี้นะครับผม ในเมืองคิจูจู โดยตำนานกล่าวไว้ว่าผู้ที่ กินดอกไม้ อะไรวะลืมชื่อดอกไม้ชื่อดอกไม้ยาวมากนะครับ กินเข้าไปแล้ว
อุโรโบลอสเปล่า
ไม่ใช่ดอกไม้อุโรโบลอสอุโรโบลอสเป็นไวรัสที่พัฒนาแล้วอีกทีหนึ่ง
โอ้ย
คิเปปิโอ
โอ้ยหายแล้วไง
ไหวปะ
ไหว
ชนเผ่านี้ปายาครับ ถูกเออร์วิงหลอก ให้ไปฉีดเขาเรียกว่าอะไรวัคซีนนะครับเออร์วิงบอกว่าเนี่ยฉีดวัคซีนกันโรคแต่จริงๆแล้วอ่ะเออร์วิงอ่ะฉีดเชื้อไวรัสลาสพากัสเข้าไปนะครับผมเป็นเชื้อไวรัสที่พัฒนาแล้ว ซึ่งภาค 4 เนี่ยลีออนเอสเคนเนดีได้เขียนรายงานไว้ว่าลาสพากัสอ่ะมันทนต่อแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช่ไหม
ฮะใช่
แต่เหมือนว่า เออร์วิงจะทำการพัฒนา
ให้มันหยุดกับแสงแดดได้ใช่ไหม
ใช่ แต่ไม่มั่นใจว่า ลาสพากัสชนิดที่ 3 เนี่ย จะเรียกว่าอูโรโบลอสหรือเปล่า ผมยังไม่รู้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะครับ
เอออืม
อันนี้จะสังเกตว่าสะพานจะ
เยี่ยม เออ
ถูกกั้นไว้นะครับผม ก็ต้องเป็นหน้าที่อีโบที่ต้องดึงแพแล้วผมก็จะต้องไปเปิดสะพาน เฮ้ยมึงอะไรกันมากมาย โบมึงใช้ยาก่อนไหม มึงมีไหมน่ะ
ฮะมี
ก็ใช้ก่อนสิ
เอ้ยชิบหาย
เดี๋ยวก็ตายห่าหรอก กูโดนเล่นอยู่เนี่ย อย่ามายุ่งกับกู อุ้ยเยี่ยมโบ
เฮ้ยอุโรโบลอสไอ้คิเปปิโยเออลูกซองไปแดก
ปัง
เฮ้ยหลังมึงอะ
มาลูกซองยิงเลยเหรอ มาเดจะเอาก็เข้ามา
ลวงละ
ใช้ยาก่อนเถอะ
จะเอา ก็เข้ามาเฮ้ยอยู่เฉย เยี่ยม
มีตรงไหนอีกวะ
นี่ไง
อ๋อนู่นไงเดี๋ยวกูสอยแม่งเองอ้าวจะตายแล้ว มึงโดดไปไหนอะ
กระทืบกระทืบกระทืบ เฮ้ยโถไม่ทันฟันแม่ง
โดดกลับมา
ฟันตูดฟันหน้าฟันตูด
เฮ้ยขอที่โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
<laughs> เอ่มหมดละ
นะครับในจังหวะนี้ก็ผมต้องลงไปที่แพแล้วก็ต้องให้อีโบกดนะครับ
แคป
ไปดึงแพนั่นเอง
นี่ไงประตูนี่มันล็อกอยู่
ใช่
is locked I want open is locked from the อ้าวที่อ่านไม่ทันทั้งแม่งเหอะ
ไปกูพร้อมหลบอีเคแล้ว
เยี่ยม
เค กูมีปืนอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้เยอะเนี่ย
ปึ๊บ โอเคพร้อมนะ
พร้อมลุย พร้อม
เฮ้ย
กะจังหวะดีๆครับต้องหลบจระเข้ให้ได้นะครับ
มาแล้ว
มาแล้วมึงจะออกมาก็มาจะมาก็มาจะมาก็มา อยากเอาก็เข้ามา กดอยู่แค่2ปุ่มอ่ะบอกให้
อ่ะฮะ
ออกมาเด้ไอ้เค อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าตายนะเว้ย
โอ้ยระดับนี้ไม่มีพลาดหรอกบอกให้
ปึ๊บ
รอพี่เคอ่ะพี่เค
ปึ๊บ
เอ้ยหลบได้หลบเอ้ยหลบได้หลบได
<laughs> อ่า
้
รอรอ รออีกแล้วอ่ะ
นี่มัน double แม่งมา2ตัววะ ไป
วิ่งมาแบบ double เลย
รอที่สะพานได้เลย
ไป เปิดสะพาน
เปิดสะพานนี่เปิดประตู
เอ่ม checkpoint ละ
เยี่ยม
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ กำลังวิ่งไปหามึงเนี่ยเราจะต้องไปซื้อกับพี่เลื่อยใหม่
พี่ลุย
พี่เลื่อยไปซื้อกับพี่เลื่อย
<laughs>
<laughs> ไปสู้กับพี่เลื่อยใหม่นะครับมึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อโอเค
มา นี่ไง มาเข้าไป เฮ้ยเพชรกันหยัด
เพชรกระไดญาติเพชรกันหยัด
ปึ๊บ
เฮ้ยมีอีกปะวะ มีอีก
วะ เฮ้ยเพชรกันหยัด
เสียเงิน
เยี่ยม
และพอโผล่มาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอเต็นท์ของบริษัท Tricell นั่นเอง
Tricell. They helped fund the BSAA. What the hell are they doing
เออร์วิงรู้สึกว่าจะเป็น พ่อค้าให้กับบริษัท Tricell นะครับ
สำรวจในเต็นท์ก่อน ระวังงูนะเว้ย ตรงนี้ว่างเปล่าเลย
เชื้อไวรัสลัสพากัส ชนิดที่3นี้ที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นนะครับ เหตุผลที่เออร์วิงอ่ะยังไม่เอาไปขายให้ คือขายให้บางคนแต่ว่ายังไม่ขายยังไม่วางขายอย่าง เขาเรียกว่าอย่างแพร่หลายในตลาดมืดเพราะว่าเชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยนะครับ ใช้ได้เฉพาะกับผู้ชาย
ฮะ
ผู้หญิงกับเด็กลองแล้วตาย ก็เออร์วิงอ่ะเอาเชื้อไวรัสชนิดนี้ไปหลอกให้เด็กไปหลอกให้ชนเผ่านิปายาใช้ไง แล้วปรากฏว่าเด็กกับผู้หญิงล้มป่วยตายซะงั้น
อ่าฮะ กระสุนไฟเอ้า
เฮ้ยจริงๆจริงๆมันมีนี่เนี่ยมึงเก็บไปยังอ่ะอ๋อเก็บไปแล้วนี่หว่าโอเคงั้นไปต่อเตรียมบู๊กับพี่เลื่อยได้เลย
ช่องเต็มเหรอ เก็บแล้ว ปะ
ในนี้เก็บยัง
เข้าไปเอาก่อน
มีอะไร
มีอยู่สองกล่องโอ้ยมีแต่เงิน
เก็บมา
ร้อยหนึ่ง100ปะ
กูพร้อมลุย เจอพี่เลื่อยอีกแล้วเล่นเกมเร็วเลยก็ได้ถ้าจำเป็น
Yeah,
เหมือนเดิมนะคิว
and Irving's not getting away this time.
อ่ะฮะ พร้อมบู๊จ้า
ปะ
yes
เยี่ยม
กูต้องมานั่งทำซับใหม่กันเลย Oh no what the fuck
ซับทำยากเหรอวะ
ไม่ยากหรอก
แต่มันนานใช่ไหม
yes
ไงเออร์วิง เอ่ม เฮ้ยรู้ตัวกันแล้วเอ็นเกตแล้ว ละแยกย้ายแล้วนะ
ไม่ใช่ Splinter Cell โอเคแยกย้ายไปก่อนเลยเดี๋ยวกูขออยู่ข้างบนก่อน อย่าตายแล้วกันอย่าเพิ่งเปิดวาล์วอ่ะต้องเก็บ unit รอบๆให้หมดก่อน
อ่ะฮะ โอเค สอบแล้ว
โดดลงแล้วครับ
เอ่ม อ
กระสุน shotgun เหี้ย
ื ม
ขอ reload แป๊บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาไงวะ ตายไปซะมึง
ตอนนี้ผมกับไอโบก็แยกย้ายกันอยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องแยกกันไปเปิดวาล์วนั่นเอง
เอ่อ
มาทางนี้ดิวะ วาล์วอยู่ตรงไหนบ้างวะกูลืมแล้ว
คิวศูนย์ TMP ตรงนี้
ตรงกลางเปิดยัง
ตรงนี้ตรงนี้ แล้วเนี่ยจะไปเปิดนี่ไง
เดี๋ยวกูเปิดตรงกลางเองไม่เป็นไร
โอเค
โอเคเยี่ยม
เยี่ยม
วาล์วดับแล้ว ไหนกระสุน TMP โอเคเยี่ยม
หลังมึงอะ
ซับไนชินกันนั่นเองเฮ้ยมึงอะไรถือลูกธนูไอ้เหี้ยยิงวืด
เอาแล้วนะเราจะเตรียมเจอกับพี่เลื่อยได้เลย
โอเค เด๋ยวกูไปฝั่งหนึ่งเอง
พี่เลื่อยี โอ้ย โดนยิงเยี่ยมหัวแตกเลยอะ
เฮ้ยเสียงศัตรูหมดแล้วว่ะโบแยกกันไปสองฝั่ง มึงอยู่ทางโน้นใช่ไหมเออกูมาฝั่งนี้
มึงไปอีกฝั่งหนึ่งนะ
มึงไปแล้วเหรอ
เออมาแล้ว
โคตรเร็วเลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยยิงสกัดพี่เลื่อยให้ ยังไงเราก็ต้องเจอ
เยี่ยม
นะครับ ถึงยังไงเปิดวาล์วอยู่เหรอ
อึ๊บสไลเดอร์อยู่ อึ๊บ นี่ไง
มาแล้วพี่เลื่อยมาแล้วพี่เลื่อยขา
ใช่แล้ว
พี่เลื่อยขา ยิงสกัดให้รีบเปิดวาล์วเลย
หมุนวาล์วแล้วหมุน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 
เราจะไม่ฆ่านะครับเราจะยิงสกัดเฉยๆนะครับ เอาแล้วปิดหนึ่งอันแล้ว ทีนี้มึงก็วิ่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องสนใจ
โอเคมึงไปเลยคิวกูตัวรอดได้แล้ว
โอเค กูถือลูกโม่ไว้ด้วยว่ะ
กูลงแล้วกูวิ่งแล้ว แม่งมาแล้ว
เปิดวาล์วเสร็จแล้ว วาล์วดับแล้ว
เยี่ยม
แป๊บหนึ่งนะเก็บกระสุนก่อน เตรียม shotgun ไว้เลยโบ
ทราบแล้ว ชิบหายคิวเรื่อยมาแล้ว
พี่เลื่อยมาแล้วพี่เลื่อยมาแล้วค่ะ พี่เลื่อยมาแล้วค่ะ เยี่ยมบันไดอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนหัวกูแน่เลยเยี่ยเดินเลยกูไปแล้ว
อะ เร็วเร็ว
shotgun เตรียมสาดนะ
ตรงนี้ต้องใช้ระเบิดเว้ย เอาระเบิดช็อตล็อกไปกิน
เอาเลย สวย เร็วๆไปเลยไปเลยไม่ต้องเก็บของแล้วไอ้เหี้ยมียืนขวางกับพ่อมึงเหรอ
ฮึบ เออ มาแล้วคิวมาแล้วเร็ว
ไม่ได้แดกกูหรอกครับ <laughs> เดี๋ยวช่วง cutscene เงียบหน่อยนะ
อ่าฮะ
Josh?
Sheva?
You're alive. Are you okay? What? How did you get here?
We were at the port when we were attacked. And then, well, I ended up here. Where's the rest of the team? Shit!
It's just the three of us now.
Why did you not retreat? I mean, we are no match for them!
I've got unfinished business.
The hard drive containing data on the BOW experiment had a picture inside. The picture was of Chris's friend.
A friend?
I'm not leaving until I catch Irving and find out what the hell's going on here.
Let's save the chit-chat for later.
Shipper, cover me. Hurry!
เตรียมบูกันต่อครับผม
เอาละมึงดูฝั่งนั้นไปนะ
โอเค
หลังมึงเต็มเลยอะ
เยอะหน่อย โอ้เยี่ยมกูกระทืบแม่งเลย โหเยอะว่ะ
กะ หน่อย
อุ้ยปิวเลย
กระทืบหน่อย กูหัวแตก
ไม่รอดหรอกบอกให้ เชี่ยโอ้โหยิงไม่โดน ไหนลองใช้เมาส์ใช้คีย์บอร์ดเล่นบ้างดิ
เอ่ม
ทำไมเอ้าทำไมเดินไม่ได้วะ อ้าวเชี่ย โก้พ่อง
เก็บของเก็บของ
ใช้เมาส์เล่นเหมือนเดิมอะอุ้ยกูฟันโดนมึงกูขอโทษ
กูก็ฟันโดนมึงกูขอโทษ <laughs> เอ่ม เฮ้ยตัง
สมุนไพร
ห้องเต็มว่ะ
อะไร มานี่ดิ
เยี่ยม
เชียร์ข้างหลังกูอะไรของมึง หมัดตรงไปดอกหนึ่ง มาเด้มาเด้มาเด้อยู่ไหนอีกไอ้ปีนมาแล้วเว้ยเอ้ยลงไป
แต่กูต้องทิ้งของจำนวนนึงแล้วว่ะเดี๋ยวต้องเก็บแบบกับระเบิดอีก
ทิ้งเลย โอเค ในระหว่างนี้ซอมบี้จะเข้ามาทำร้ายเราเรื่อยๆนะครับเรารอจอร์จเปิดลิฟต์อยู่เพื่อจะหนีขึ้นไปข้างบนนั่นเอง
ปึ๊บ พี่เบิ้มมา
ไหนวะ ตายแล้ว
เยี่ยม มาแล้ว
เยี่ยม โอ้ยยังมาไงวะ
เอ้ย
thank you
อุ้ยโทษโทษโทษ
ไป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 
อุ้ยมันคว้างมีดมา
<laughs>
เอาละเดี๋ยวกูไปหากับระเบิดก่อน
โอเค
มันจะมีให้กูไหมเนี่ย
ต้องมีอยู่แล้วล่ะ อะไรเยอะแยะวะเนี่ยพุ่งอะไรกันนักหนาวเนี่ย อุ้ยโดนยิงกลางหลังเลยจัด เฮ้ยกูมีกับระเบิดหนึ่งอันเว้ย
เออไม่กูเลยดิ
เอามาดิอยู่ไหนอะ
นี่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 
เคลียร์ unit ก่อนเคลียร์ unit ก่อน
There should be an exit up ahead. Go!
ปึ๊บ
ไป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 จอร์จแม่งสั่งให้เราวิ่งแล้ว โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโดนยิงกลางหลัง
ไหวอยู่ไหม
ไหวจิ๊บจิ๊บ
โอเค โอ้ยเหี้ยต่อยว่าว
นี่ เฮ้ยกูวางกับระเบิดก่อน
รีบวางเลย
เฮ้ยมันจะมี unit มาอยู่เลยค่อยค่อยวาง
มันมาเรื่อยๆแหละ
อือฮะ
โอ้ยยิงไม่โดนเลยสักนัดเหี้ย
เฮ้ยต้องรอให้จอร์จมันมาเปิดนี้ก่อนแฮกก่อน
เดี๋ยวกูเก็บพี่เลื่อยจากตรงนี้ยิง
อ่าฮะ
วางกับระเบิดยัง
กำลังไปวาง สอบแล้ว
มาเลย
This is going to be a pain in the ass, but I will see what I can do.
พี่เลื่อยมาแว
Got this shit.
ว
You two, engage those hostiles!
ปึ๊บ
เร็วๆเลย
เอาละสิ่งที่กูต้องทำกับมึงก็คืออย่าให้ unit ตัวอื่นมาเหยียบกับระเบิด
ใช่
ปึ๊บ นอกจากพี่เลื่อยนะแจ๊ะ
สกัดพี่เลื่อยก่อนหนึ่งดอกมาแล้วโบ วางยัง
วางแล้ว
เหยียบไปไอ้เหี้ยมึงจะยิง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยมันเหยียบกับระเบิดดิเหยียบดิ โอ้ยเหี้ย กู reload ก่อนเหยียบเหยียบอู้เหยียบตายแล้ววะ
ตูมเรียบร้อย
เอ้ยไปเร็ว
เฮ้ยชิบหาย
ลงข้างล่างก่อนลงข้างล่างก่อนไม่โดดขึ้นมาไงวะ เฮ้ย ไหวปะโบ
เอาระเบิดไปแดก
กลับไปที่ประตูกลับไปที่ประตู อย่าตายนะเว้ย ไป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 ตอนนี้แหละตอนนี้แหละตอนนี้แหละ
ไอ้คิวไม่ติดสตันแล้ว
เร็ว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 
เร็ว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 
ขึ้นดิวะขึ้นดิอุ้ยรอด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  อุ้ยฟันกูว่าว <laughs> กูไปแล้ว โอ้
โอ้
คนลุ้นเลย
<laughs>
เงียบเงียบเงียบ
Are you okay?
Yeah, I think so.
I'm okay.
It looks like Irving is trying to blow up the place and make his escape. You must stop him before it is too late. I'll try to find us a way out of here.
All right. We'll go after Irving.
Good. Okay. Now there's a dock up ahead. That is probably where he's going to make his break.
Copy that. And Josh! Be careful.
Let's hurry.
Okay.
เมื่อกี้จอร์จได้บอกว่า
โอเค
เขาอ่ะ เราจะแยกกับจอร์จก็คือจอร์จจะไปหาเรือที่จะใช้หนีออกจากเกาะนี้ครับ และเออร์วิงอ่ะ
งับ
คือจอร์จเหมือนรู้อะไรมาสักอย่างแล้วบอกว่าเออร์วิงอ่ะจะระเบิดเกาะนี้ทิ้งแล้วแม่งก็จะหนี
ปึ๊บ
ก็เลยเราก็เลยต้องตามหาตัวเออร์วิงให้เจอแล้วก็จอร์จจะไปหา เรือใช้หนีนั่นเองนะจ๊ะ
เอ่มเอ่ม อะ
ไป บางช่วงบางตอนที่ผมไม่ได้ทำซับนี่ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะพูดเอาอย่างเดียวผมไม่ได้ทำซับให้อ่านกันจนหมดทั้งเทป
ไม่ไหว
อันไหนรู้ก็จะทำอันไหนไม่รู้ก็จะดำน้ำไป
ดำน้ำ
แต่ก็จะพยายามทำให้มันถูกนะครับเพราะว่าผมอยากเล่นไปด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยสนุกไปกับเนื้อเรื่อง ของ Resident Evil นะ
อยู่กระสุน
เยี่ยม
อะ
There he is! Wait, isn't that...
Splendid timing! You two are just in time for the fireworks show. Boom!
Wait! I hate that guy.
เมื่อกี้เออร์วิงแม่งบอกว่า Splendid time อะไรประมาณนั้นบอกว่าช่วงเวลาสำคัญมาถึงแล้วช่วงเวลาพิเศษสำหรับพวกมึงสองคนน่ะก็คือพวกเราสองคนน่ะ
เอาล่ะนะเดี๋ยวกูจะ
แม่ง
support ให้
โอเค
โอเคไหม
โอเค แม่งบอกว่าจะเปิดงานดอกไม้ไฟโชว์เว้ย มันจะโชว์งานดอกไม้ไฟให้เราสองคนเว้ยสำหรับเราสองคน
ปะ
แล้วคริสก็พูดบอกว่า I hate that guy ว่ากูเกลียดแม่ง ตามนั้นนะจ๊ะ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยกระสุนกูไม่ย้อนกลับไปเก็บแล้ว
อยู่คุ้มกันให้กูด้วยนะกู
โอเค
ต้องปิดประตูเฮ้ย เรียบร้อยแล้วพังละปะเฮ้ยมาอีกตัว
ระวังหมาระวังหมา สวยวิ่ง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 
เฮ้ยระเบิดระเบิดโอ้ย
กูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไรกูไม่เป็นไร หนีไปก่อนหนีไปก่อน กูไม่เป็นไรกูยังได้อยู่กูยังได้อยู่ไปที่เรือของจอนก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งลงระเบิดถอยมาถอยมาถอยมา
ทุบกูหน่อยทุบกูหน่อย โอเค
อะ เหลือตั้ง1 นาทีเก็บของดีกว่า
เมื่อกี้กูหลบระเบิดไม่พ้นใช่ไหม
ก็มึงเดินเข้าไประเบิดเลยอะ
แต่มันจะเป็นต้องปาไง
มันมีกับระเบิดอยู่
ถ้าไม่ปาก็
เรียบร้อย
โดนลุมยำตีนไป มวยแล้ววะ อะไรวะออกมาไงวะ อย่ามายุ่งกับกูพ่อมึงตายเหี้ยปากก็เหม็นไป
ปะเหลือ30 วิละ ตึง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  ตึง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 ปะ
ปะ
Quickly, we must go! Are you all right?
ก็จบ chapter กันไปนะครับ เจอกัน part หน้าขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
โผหนวดเหรอโผหนวดเหรอ
ระวังปืนร้อนกันด้วยนะครับ ในระหว่างนี้ให้เราใช้ปืนกล ปืนป้อมปืนภายในเรือนะครับ สอยๆหนวดไปก่อน แล้วก็ยิงจุดอ่อนของมันนะครับ ตามที่ผมยิงนั่นเอง อ้าวโบ้มึงเป็นปืนอะไรอ่ะ
กลัว
เป็นปืนระเบิดเหรอ ฮัลโหล
อ๋อ